เมื่อนักเรียนได้รับประทานขนมบัวลอยในช่วงพักกลางวันที่โรงอาหาร สังเกตเห็นว่าขนมบัวลอยนั้นมีสีที่สวยงาม จึงมีความสงสัยและเกิดคำถามขึ้นว่า ทำไมขนมบัวลอยมีหลายสี และสีของขนมบัวลอยนั้นมาจากไหน
สีของขนมมาจากไหนนะ
สมมุติฐานของนักเรียน นักเรียนคิดว่าพืชจากธรรมชาติสามารถนำมาทำเป็นสีผสมอาหารได้ นักเรียนจึงทำการสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตว่ามีพืชชนิดใดที่สามารถนำมาทำเป็นสีผสมอาหารได้บ้าง เมื่อสืบค้นได้แล้ว นักเรียนจึงนำมาจัดเตรียมวัสดุและอุปกรณ์ดังนี้ ดอกอัญชัน ใบเตย มันม่วงและฟักทอง มีด เขียง กระชอน หม้อ และเครื่องปั่น ขั้นตอนการทำน้ำสีจากดอกอัญชัน เลือกดอกอัญชันสดๆไม่เหี่ยวนำมาล้างให้สะอาด จากนั้นเด็ดเอาเฉพาะกลีบดอก ก้าน และขั้วสีเขียวให้ทิ้งไป นำดอกอัญชันที่ได้ไปแช่ในน้ำอุ่น 10 นาที เทน้ำดอกอัญชันที่ได้ออกมาและกรองเอาเศษดอกอัญชันออกจากน้ำสี ได้น้ำสีน้ำเงินจากดอกอัญชันใส่ภาชนะพักไว้ ขั้นตอนการทำน้ำสีจากใบเตย เลือกใบเตยใบแก่ๆนำมาล้างให้สะอาด หั่นใบเตยเป็นชิ้นยาวประมาณ 1 นิ้ว นำใบเตยที่หั่นแล้วใส่ในเครื่องปั่นและเติมน้ำสะอาดลงไป จากนั้นปั่นให้ละเอียด เทน้ำใบเตยที่ได้ออกมาและกรองเอาเศษใบเตยออกจากน้ำสี ได้น้ำสีเขียวจากใบเตยแล้วใส่ภาชนะพักไว้ ขั้นตอนการทำน้ำสีจากฟักทองและมันม่วง เลือกฟักทองที่แก่จัด และมันม่วงที่มีขนาดพอดี จากนั้นปอกเปลือกทั้งสองออก แล้วหั่นเป็นชิ้น เอาทั้งสองไปล้างให้สะอาดแล้วนำไปนึ่งให้สุก เอาฟักทองที่นึ่งและมันม่วงที่นึ่งแล้ว เติมน้ำสะอาดแล้วมายีให้ละเอียด ได้สารสีเหลืองจากฟักทอง และได้สารสีม่วงจากมันม่วง นำมาใส่ภาชนะพักไว้ จากนั้นนักเรียนบันทึกผลที่ได้ลงในแบบบันทึกกิจกรรม และนำเสนอผลการจัดกิจกรรมให้เพื่อนๆได้ทราบ
อัญชันได้สีน้ำเงินค่ะ ใบเตยได้สีเขียวค่ะ มันม่วงได้สีม่วงค่ะ ฟักทองได้สีเหลืองค่ะ
เมื่อนักเรียนได้ทำน้ำสีจากพืชธรรมชาติเสร็จแล้ว จึงนำไปผสมกับแป้งข้าวเหนียว นวดจนแป้งที่มีสีขาวเปลี่ยนเป็นสีต่างๆ จากน้ำสีที่ได้มา จากนั้นจึงนำแป้งสีต่างๆนำมาทำเป็นขนมบัวลอยให้เพื่อนๆได้รับประทาน การสรุปผลการสืบเสาะนักเรียนได้ข้อสรุปแล้วว่า พืชจากธรรมชาติสามารถนำมาทำเป็นสีผสมอาหารได้ โดยดอกอัญชันให้สีน้ำเงิน ใบเตยให้สีเขียว ฟักทองให้สีเหลือง และมันม่วงให้สีม่วง จากนั้นนักเรียนและครูร่วมกันอภิปรายผลว่า น้ำสีที่ได้มา นอกจากจะนำมาทำเป็นขนมบัวลอยแล้ว ยังนำมาผสมทำเป็นขนมอื่นๆได้อีก เช่น ขนมชั้น ขนมโค และอื่นๆอีกมากมาย